กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ T W C นะครับ T W C นะครับ ล่างนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักสอง ให้หลักสาม หลักสี่ หลักร้อยให้หลักสอง หลักสิบให้หลักสาม หลักหน่วยให้หลักสี่นะครับ ลองนะครับ ลองให้หลักห้า หลักเจ็ด หลักห้า หลักเจ็ดนะครับ สองตัวให้มานะครับ สองห้า สามห้า สี่ห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด สองห้า สามห้า สี่ห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด นะครับ T W C นะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่ นะครับ หวยที่รักนะครับ โต๊ดนะครับ ให้หลักสามมานะครับ เด่นสามวิ่งสามลูดสามเลยนะครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ หวยที่รักนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาหกสี่นะครับ แอดกุ้งนะครับ สรุปบนนะครับ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดสองศูนย์ เก้าสี่หก แปดเก้าสอง หกเจ็ดสอง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดสองศูนย์ เก้าสี่หก แปดเก้าสอง หกเจ็ดสอง วิ่งนะครับ ให้หลักสองหลักเก้านะครับ สองตัวบนนะครับ เก้าสาม สองศูนย์ สี่หก เก้าสอง เจ็ดสอง เก้าสาม สองศูนย์ สี่หก เก้าสอง เจ็ดสอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดกุ้งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ชาแนลของเราไปแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ โชคดี มีโชค ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยทุกทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีครับ